คลิปนี้นักศึกษาคือคลิปของการบ้านนะ อาจารย์จะสั่งการบ้านเรา2ข้อ คือข้อ 2-4 กับ 2-5 นะคะ 2-4 กับ 2-5 2-4 หน้า 36 2-5 หน้า 37 วิธีการทำตีตารางทั้งหมดเลยนะคะ ลงในสมุด แล้วค่อยทำนักศึกษาต้องเข้าใจอย่างนึงว่าเรียนบัญชีมันต้องตีตารางนะ โอเคไหมอ่ะตีตารางเสร็จ ให้เรียบร้อยนะคะนักศึกษาถ้าแผ่นเดียวนักศึกษาใช้กระดาษแผ่นเดียวได้ คิดว่าคุณเขียนพอนะคะ ช่องคุณเขียนพออ่ะคุณตีในหน้าเดียวก็ได้ หรือคิดว่าเขียนไม่พอจะขยายช่องนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษหน้าคู่ที่มีด้านหน้าทั้งทางด้านซ้ายมือและทางด้านขวามือนักศึกษาตีเส้นเลยอาจจะเป็นช่องลำดับช่องรายการค้าสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของอยู่หน้าหนึ่งนะคะและช่องการบัญชีอ่ะช่องมันแคบไปถูกไหมเราก็ตีเส้นข้ามมาอีกแผ่นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะตีข้ามอีกแผ่นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมทำงานทำการบ้านให้เรียบร้อยนะอ่ะ ตีเส้นลงในสมุดนะเราก็ทำการบ้านมาส่งทีนี้นักศึกษาแก้ไขในหนังสือนะเวลาทำการบ้านมาส่งนะทวนก่อนสินทรัพย์ มันเพิ่มด้านเดบิตถูกต้องแล้ว นี่สินทรัพย์ลดมาลดด้านเครดิตถูกต้องแล้วนะคะแต่หนี้สินนักศึกษาแต่หนี้สินและส่วนของเจ้าของมันเพิ่มและลดเหมือนกับสินทรัพย์ได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้มันเป็นบัญชีตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นนักศึกษาเอาปากกามาขีดเลยนะคะหนี้สินกับส่วนของเจ้าของ ถ้าเพิ่มนะมันจะเพิ่มทางด้าน เครดิตนะจ๊ะเครดิตนะ แก้ด้วยนะคะแก้ด้วย แล้วถ้าหนี้สินกับส่วนของเจ้าของมันลดล่ะหนี้สินกับส่วนเจ้าของลดมันลดทางด้าน ตรงข้ามก็คือ เดบิต นะเดบิตแก้ในหนังสือด้วยนะคะ แก้ในหนังสือด้วย เท่านี้เองนะคะทั้งข้อ4และข้อ5เลยข้อ5แก้ไขด้วยแก้ไขให้ถูกต้องอาจารย์เปิดมาดูในหนังสือคุณหุยไม่เจอแก้ไม่เจอการแก้ไขอันเนี้ยถือว่าคุณไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้ทำตามที่อาจารย์บอกนะโดนตัดแต้มได้นะคะโดนตัดแต้มได้นะเทอมนี้ไม่สามารถเช็คการมาเรียนได้อย่าง 100% เต็มแต่สามารถเช็คจากการทำงานได้เลยนะ แก้ไขด้วยหนี้สินกับส่วนของเจ้าของนะคะทำการบ้านส่งมาให้เรียบร้อยนะคลิปการบ้านมีแค่นี้2ข้ออ่ะกำหนดส่งก็คือส่งในสัปดาห์หน้าที่เราเจอกันโอเคไหมคะส่งในสัปดาห์หน้าที่เราเจอกันเพราะฉะนั้นกลุ่มที่1เนี่ยจะต้องส่งการบ้านอาจารย์ของสัปดาห์ที่1แล้วก็สัปดาห์ที่2ที่เจอในหน้าจอสัปดาห์นี้นะคะไปส่งในสัปดาห์ที่3เลยนะคะสัปดาห์หน้านะ